โอ้เจอนาซับ
เจอกาตาลีน่าวะ
skin มึงสวยนะโน้ตแต่มึงกาก
บัตรมูล พระจันทร์สีเลือดอะ พี่หนึ่ง
คือที่อยากเล่นกาเลนเพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมวะจะชนะเหรอ
ไม่ที่ผ่านมากูไม่เคยออกของแบบ
ลองดิ
ออกอะไรไง
ก็มีแต่ลองแค่นั้นแล้วเว้ยตอน
The road to ruin is short.
เนี้ย
ไม่ที่ผ่านมาพี่ไม่พี่เพิ่งแบบมันมันพอมันมาเปลี่ยนรูนใหม่เนอะเข้าใจไหมว่าเรา step การออกของเราดันผิดไปจากเดิมอ่ะ กูผิดมากเลย หาย น่าจะน่าจะอยู่นี่ น่าจะอยู่เลส กูไม่ทันอะไรใช้ยาละเฮ้ยเดี๋ยว มันเอายาโน้ตโน้ตมึงมึงดูนาซัตมันดิ
ทำไม อะไร
มันมันเอายาอะไรมาวะ มานาเหรอมานากับเลือดพร้อมกันเหรอ
ไหนวะเดี๋ยว โอ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยมันไปได้ยังไงอ่ะมันไปได้ยังไงน่ะพี่หนึ่งพี่หนึ่งพี่หนึ่งพยายามอย่าให้นาซับเก็บ stack skill หนึ่งเว้ย
stack อะไรกูไม่เห็น
ไม่ไม่ stack skill หนึ่งอะตอนที่มันทุบอะ
แบบใช้ skill หนึ่งฆ่าพี่อะไรอย่างเงี้ยนะ
skill หนึ่งค่า creep
อ๋อเฮียละ มันเก็บอยู่
พยายามอย่าให้มันเก็บได้จะดีที่สุด
กูกำลังจะตาย ก็มันรีบ <laughs> ก็เลือดมันเหลือแค่นั้นมันกูกูซุ่มอยู่ตรงพุ่มหญ้าแล้วมันเดินมา
เฮ้ยพี่หนึ่งพี่หนึ่งป่าหน่อยช่วยป่าหน่อยเร็ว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  โอ้
ลดง่ายนะนาพัด
โอ้โหกระตามันหกแล้ววะ
ป่ามันอยู่นี่ตั้งนานละชิบหาย
ชิบหายแล้ว
แล้วมึงมึงเก็บมึงเก็บบอทเยอะๆดิ
เอ้า ทำไมอีเวลินไปเดินตรงนั้นนะ โอ้จะบ้าตาย
เกิดอะไรกับป่า
อืม
มันแตกเหรอ
มันมันเดินเหมือน
มันจะบอกว่ามันเดินเหมือนควายเลยใช่ไหม
ไม่ได้จะพูดอย่างนั้น โอ้โหหยุดแม่ป่า
ป่าอยู่กลางเหรอ
ใช่
ป่ามาบนละ ป่าเราทำไมมันไม่มันไม่มันไม่เก็บ
I will follow this path until
ตัวป่าวะ ตายแล้วสเต็กมันหายไหมเนี่ยนาซัต
ไม่หายไม่หาย
Run.
เฮ้ยไอ้เหี้ยจะตายปะกูจะตายปะ
Kill me. You can
โหกูละกูกูผ่านพ้นมาได้ยังไงเนี่ย ที่จะเอาเอสให้ได้เลย ไม่มีใครมาช่วยกูจริงๆเหรอเนี่ยโอ้โห
โอ้โหพี่
ป่ากูเนี่ย
แค่แค่กูตอนนี้ก็จะเอากูไม่รอดแล้วพี่ตอนตอนตอนนี้จริงๆทำไมกาตาลีน่ามันผิวจังวะไอ้เหี้ย <laughs> อย่างผิวว่ากาตา
มันก็ดูดิมันออกของอะไร แล้วมันก็เอาเอาลองไปออกดูอือหือป่าแจก
อ่าไม่ได้เจกับเขาแค่เดินไม่ดีไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้สัตว์เอ้ยไม่รู้จะสู้ยังไงวะ
ไม่ต้องเข้าละเชื่อพี่ไม่งั้นเกมจะเสีย
ไม่ไม่ได้เข้าเลยมันเอารถในบ้านเลยเว้ย
แม่งเอ้ย
เอากูในบ้านเลย
มาบนมา
ฮะ
เชื่อพี่
โอ้โหแล้วกูไม่อยู่กูสู้กันนะ
มาบนมา
โอเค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 ลองดูผัวกับเมียอาจจะสู้กันได้
The swords.
โอเค ไปไปกลางเลยไปพี่ เดี๋ยวกูด่าสัตว์เอง <laughs> ป่ามันเดินดีมากจริงๆเกมเนี่ย
That's a pretty word.
ไม่มีหวาน ไม่ใช่ไปแจกนาซัตนะโน้ต
ไม่แจกไม่แจกไม่แจก
แต่แจกไปแล้วน่ะ
คุ้มอยู่มั้งสำหรับมันนะ
คุ้มเฮียอะไรป่ายังแจกเลยอ่ะ
แต่ไม่มีป่าดูราคาไม่ได้นะเว้ยใจเย็น <laughs> แล้วกระต่ายที่หน้ามันหายไปไหน มันวิ่งมาเอากู กูหนีอย่างเดียวกูบอกก่อนเลย <laughs> กูไม่สู้
ไปละมันไปอีกแล้ว มึงจะมาทำไมเนี่ยอีควายเดี๋ยวกูเปิดไมค์ด่าได้ไหมเนี่ย
เวลาที่เราต้องการนะคือไม่มาเว้ยเวลาที่เราไม่ต้องการไม่เสือกมาเฮีย
ป่ากับกลางมันกดพี่ไม่ลง
พี่หนึ่งคนหน่อยมา
เหี้ยละ เฮ้ยเหี้ยละ
หยุดเค เอ้า เอาทำอย่างนั้นนะถ้ามันมาให้ฆ่ากันนะ พี่หนึ่งพี่หนึ่งพี่หนึ่งไม่เอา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 
Not die dishonored.
สี่พันละ
โอ้โห
ต้องรีบว้ามาเลย โอ้ยเอ้ยไม่ทันชีวิตว่ะ โน้ตพี่จะไปหา
โอ้โห ทุบแรงมากอะมันสเต็กเท่าไหร่เหรอวะ สองร้อยหกสิบหก
โน้ตมันอยู่ไหนได้บ้างเนี่ย
ดูมันตีป้อมสิแก
โอ้ยเอ้ย
กูบอกแล้วกูจะเป็นกลางที่เก่งที่สุดและกูจะเป็นกลางที่ไร้ประโยชน์ที่สุดมันจะมีอยู่สองมันจะมีอยู่สองสิ่งนี้แหละเว้ย พี่เน่งออกมา
ไม่มีใครมารับเลยวะโน้ตโน้ตออกมา
เอ้า อะไรอะ เอ้า เฮีย เออไอสัตว์เดี๋ยวจะไม่ได้เลยเฮีย เฮ้ย กาตาลีน่าอยู่นะพี่นิ่ง ตกใจหมด
ไปเลยกำลังไปกำลังไปมาหาพี่
เฮีย ตกใจสัตว์อะ
Virtue is no more than a luxury.
เอ้า ติดเลย
<laughs> ใช้ใช้ของใช้ของ ไม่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 โน้ตไปเอานาซัดปะ
ฮะเจ้าเหรอเป็นหนึ่ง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  อีเวลีนไม่งอนไอ้เหี้ยยืนนิ่งอยู่บ้านแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ้อมตรงนี้เนี่ยหายไปไหนแล้ว
โน้ตเร็ว
วะ
Mistakes you can't.
ๆไปเอาป้อมบนเร็ว ไปเร็ว
น่าซัดมันหายไปไหนอ๋ออยู่ดีโอเค
ไปไปไปมากลางเอามันไม่ได้ไปล่างเลยนะกลางโผล่ไปล่างนะ
Once.
โจทย์อยู่โจทย์อยู่ต้องเอาโจทย์แล้วตอนนี้
อ๋อพิมพ์คุยอยู่พิมพ์คุยอยู่ พิมพ์คุยอยู่ ตายยังไงก็ตาย
โจทย์อีกไหนเผาตีกลางเลยแตกเลยแตกเลยแตกเลยโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไปล่างไปล่างโอ้โห ไปล่างวะ เหี้ยละ กูกำลังจะรีบไปอยู่แล้วที
เฮ้ยพี่หนึ่งเห็นอะไรไหม
เพิ่งเห็นเอา ดิ
Not the name.
ไม่ได้
โน้ตโน้ตโน้ตหนีโน้ตหนีพี่ช่วยไม่ได้นะ โน้ตหนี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 
นาซัดอะ
เฮ้ยโน้ตไม่ได้
ให้ทำไงวะออกไม่ได้อยู่หรอ เนี่ยก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยใกล้ตายแล้วเออ
ไม่ดูเลือดกูเลยอะพวกมึงอะ
ไอ้เหี้ยเห็นมันสับอีนกไหม
มึงให้มันเก็บสแต็กทำไม
แค่เอาตัวเองกูก็จะไม่รอดเลยพี่ อย่าว่าแต่เก็บสแต็กเลยเอาตัวเองก็จะก็จะไม่รอดแล้ว โอ้โหเหี้ย
ไม่เดินไม่ดูเลยวะ
This blade never gets any lighter.
เหี้ยตกใจหมด
โน้ตโน้ต
เฮ้ยไวอ่ะเฮ้ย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  เฮ้ย แต่เย็นมีสามคนในตรงนู้นนะ
เฮ้ย เฮ้ยออกมาดิสัตว์
กูมาทำไมเนี่ย
โน้ตมึงวิ่งอะไร
ไม่ได้ดู <laughs> ดูแต่มันตีกันอยู่ไม่ได้ดูตัวเอง
โน้ตมึงลนอ่ะ
เออลนมากเลยจริงๆ เจอกตากุดนิดกุดหน่อยกูลนมากเลยตอนนี้จริงๆ
อ่าวอกดิ
พี่หนึ่ง โอ้โห
เฮ้ย
แรงยังวะ
โน้ตออกไปดิออกไปดิ มึงออกไปดิ
พี่หนึ่ง ไม่นะ
โอ้ยมึงไม่รีบไปกูจะได้รีบหนีอ่ะ
ไม่นะ
อ้าว
ไร้ประโยชน์ บ้าเอ้ย